สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่อาจจะทำให้สับสนหรือว่างงเรื่องของ Black Panther นะครับ คลิปก่อนเนี่ยผมสรุป Black Panther ไปว่าเออจริงๆตัวมันก็เก่งแหละ เพราะว่าตัวมันเป็นตัวที่ลงบอสที่ดีนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าปั้นขนาดนั้น เพราะว่ามันลงได้แค่บอส Regen กับดอร์มัมมูใช่ไหมล่ะ ABX ABL ไม่น่าจะเป็น meta นะครับ ซึ่งทุกอย่างมันมาจากการที่ผมคาดเดาแล้วก็ดูจาก skill ต่างๆนะครับ แล้วก็เลยคิดว่าตัวมันเนี่ยไม่น่าจะเป็น meta ABX กับ ABL หรอก แต่บอกเลยว่าผมคิดผิดนะครับ คือปรากฏว่า Black Panther เนี่ยเป็น Meta ABX ครับผม แต่ ABL ยังไม่ confirm นะครับ ก็ถือว่าเดาผิดแล้วกันนะครับ ก็จะได้เก็บไว้ไว้ไว้เป็นบทเรียนนะครับ เพราะปกติมันพอจะที่จะเดาได้ว่าแบบตัวไหนมัน skill ทางนี้มันจะเก่ง ABX ABL ไหมอะไรเงี้ยนะครับ เราบอกเลยว่า Black Panther เนี่ยคาดไม่ถึงจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาทำคลิปนี้นะครับสำหรับ Black Panther นี่ผมเซอร์ไพรส์มากนะครับ เพราะว่าอย่าง Artifact ของ Black Panther เนี่ยมันไม่ได้เอื้อเล่น ABX ด้วยซ้ำนะครับ แต่คะแนนที่ผมได้มันน่าตกใจมาก ถ้าเกิดเทียบกับ Moon Knight นะครับผม Black Panther Artifact เนี่ยมันเอ่อเพิ่มแค่เป็นแบบ Instinct Crit Damage แล้วก็ Instinct Crit Rate นะครับผม แต่ถ้าเกิดเราไปดูของ Moon Knight เนี่ย Artifact ของ Moon Knight คืออวย ABX มากๆนะครับ คือมันจะเพิ่ม damage ต่อบอสหรือว่าศัตรูที่มีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบอสใน ABX นะครับ เลือดมันไม่เคยลงไปต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า Moon Knight เนี่ยมันจะตีบอสแรงขึ้นอย่างอันเนี้ย Artifact ห้าดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาเลยนะผม แล้วก็เพิ่ม ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อค่า Instinct ที่เรามี คือ Artifact มันอวย ABX มากอะ แล้วแบบ Black Panther มาทำให้ผมเซอร์ไพรส์มากๆนะผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูคลิปแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะอธิบายวิธีการเล่นนู่นนี่นั่นนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ก็บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับ Black Panther แล้วผมคิดว่าตอนนี้นะครับ Black Panther เป็นฮีโร่สายแดงที่น่าปั้นมากที่สุดในเกมแล้ว เพราะว่าในเรื่องของการลงบอส Regen นะครับฮีโร่สายแดงเนี่ย Black Panther คือเก่งที่สุดแล้วนะครับ Venom กัปตัน Moon Knight Wolverine สู้ไม่ได้นะครับ ในเรื่องของการลงบอส Regen และดอมังมู ส่วน ABX ABL เนี่ยฮีโร่สายสีแดงตอนนี้มีบทแค่ Moon Knight นะครับ ก่อนที่ Black Panther จะมา ABL เนี่ยไม่มีบทนะครับ เพราะว่า Doc Ock มันครองพื้นที่หมดแล้วนะครับ เพราะงั้นผมเคยพูดไว้ว่าถ้าเกิดตัวไหนมันลงได้แค่ World Boss Regen กับดอมังมูเนี่ยอาจจะไม่ได้น่าปั้นสักเท่าไหร่ แต่ว่าผมขออนุญาตถอนคำพูดนะครับ Black Panther นี่คือสามารถลงได้ทั้ง ABX นะครับ แล้วก็ดอมังมู แล้วก็ World Boss Regen แล้วก็คิดว่า เป็นตัวที่น่าปั้นมากที่สุดในตอนนี้สำหรับสายสีแดงฮีโร่นะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อยูนิฟอร์มหรือใครที่คิดจะขึ้น tier สี่จะยัดของเนี่ยทำได้เลยนะครับ ไม่ต้อง รอไม่ต้องกังวลหรือว่าไม่ต้องคิดว่าเอ้ยจะทำมามันคุ้มไหมผมคิดว่า Black Panther เนี่ยคุ้มสุดแล้วนะครับตอนนี้สำหรับสายแดงฮีโร่นะครับผม โอเคไปไปดูคลิปใน ABX กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเทียบกับ Moon Knight ให้ดูด้วยนะครับ บอกเลยว่าจะตกใจกับผลลัพธ์ที่ออกมาแน่นอน ก่อนจะไปดู Black Panther นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า Moon Knight เนี่ยสามารถทำคะแนนได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง Moon Knight ผมเชื่อว่าถ้าเกิดหลายคนเล่น Moon Knight หรือว่ามี tier สี่ Moon Knight เนี่ย น่าจะมีปัญหาตรงที่ว่า Moon Knight บางครั้งถ้าเกิดเราใส่เป็นเกียร์ม่วงนะครับ เกียร์มันไม่ค่อยติดเนื่องจากตัวของ Moon Knight นะครับไม่มีตัวของการันตี cri นะครับ เกียร์ม่วงจะติดต่อเมื่อเราติด cri นะครับ เพราะงั้นเนี่ยบางครั้งเกียร์อาจจะไม่ติดบ้างหรือติดช้าบ้างมันทำให้เราแบบหงุดหงิดนะครับ หรือว่าคะแนนมันก็จะหายไปนะครับ เป็น ความน่ารำคาญของตัวละคร Moon Knight เองนะครับ ซึ่งมันก็มีหลายตัวที่ไม่มีการันตี cri เช่น Luna Mercury หรือว่ามีตัวอะไรอีกนะ ผมจำไม่ได้แล้วจำได้แค่นี้นะครับอ่ะอันนี้คือข้อเสียของ Moon Knight ใน ABX แล้ว อืมแล้วก็อาจจะมี บางคนที่คิดว่าเอ้ย skill Awake มันใช้ยากหรือเปล่าตัวที่เป็น tier สี่อะไรเงี้ย ซึ่งสำหรับผมไม่ได้รู้สึกว่า skill Awake มันใช้ยากขนาดนั้นนะครับ แต่โดยรวม Moon Knight ก็ถือว่าเป็นตัวที่สามารถทำคะแนนได้โอเคนะครับ ก่อนที่ Black Panther จะมา อาจจะไม่ได้เวอร์เหมือนตัวอื่น เช่นแบบ Doc Ock Jean Grey Magneto Black Bolt หรือว่า Cable นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสายสีแดงที่สามารถทำคะแนนได้เยอะที่สุด ไม่สิ ต้องเป็นสายสีแดงฮีโร่ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสายสีแดงเนี่ย Doc Ock จะทำคะแนนได้เยอะที่สุดนะครับผม ก็ถ้าเกิด Moon Knight เนี่ย peak ๆมันสามารถทำคะแนนได้ถึงประมาณ สิบสี่ ล้านเลยนะอืมสิบสี่ ล้านขึ้นไปนะครับผม แล้วแต่ซีซั่นด้วย แต่ถ้าเกิดเป็นซีซั่นใบเนี่ยก็จะทำคะแนนได้น้อยหน่อย เพราะว่าเราต้องใช้เอ่อ Striker tier สี่เป็นการสกัดบอส เพราะว่าตัวของ Moon Knight เนี่ยไม่มีเอ่อ skill ที่มีใบนะครับผม แต่ถ้าเกิดซีซั่นอื่นที่ได้ใช้ Black Widow เป็น Striker เนี่ยคะแนนก็จะเพิ่มเยอะกว่านี้นะครับผม ก็ดูจาก รูปเกมแล้วนะครับ Moon Knight เนี่ยไม่น่าจะถึง สิบสี่ นะครับ น่าจะ สิบสาม ปลายๆนะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่า Black Panther เนี่ยจะสามารถทำคะแนนได้เท่าไหร่นะครับ อืม น่าจะประมาณ สิบสามจุดแปด นี่แหละนะครับผม ผมจะใช้ Lead Sub แบบเดียวกับ Moon Knight เลยนะครับ แต่ว่า Black Panther เนี่ยก็จะมีตัวของทีมโบนัสกับ M'Baku นะครับ skill ที่ผมจะใช้ใน ABX เนี่ยก็จะเป็น สาม นะครับ Delay ห้า Delay แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ สี่ แต่ว่าจะมีการแทรก หนึ่ง สอง เข้ามาเรื่อยๆนะครับ combo แรกก็จะเป็นการกดตัด หนึ่ง ตัด สอง เพื่อให้เราเร่งเกจ skill tier สาม แล้วก็เร่งเกจของ Buff Enrage จากม่วงหลอมนะครับผม แล้วก็ทุกๆ combo เนี่ยหลังจากเรา combo เสร็จแล้วก็จะมีการใช้ skill หนึ่ง สอง เข้ามาแทรกเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ M'Baku เป็น lead เนี่ย ซึ่ง M'Baku lead ต้องมี Artifact นะครับ ถ้าเกิด M'Baku คุณไม่มี Artifact เนี่ยใช้เป็น She-Hulk lead จะดีกว่า แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็น M'Baku lead เนี่ยเราจะสามารถใช้ Co-op Skill ได้นะครับ ซึ่ง Co-op Skill เนี่ยมันจะใช้เป็น skill ห้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอน combo เปิดนะครับ ถ้าเกิดย้อนกลับไปดู จะเห็นว่าผมกด สาม delay นะครับ แล้วก็ ห้า แล้วก็กด Co-op อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะทำให้ skill ห้าเนี่ยสามารถใช้ได้ สอง รอบนะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ก็คือไม่เข้าใจ แต่ว่านั่นแหละ มันก็เลยสามารถทำให้ตัวของ Black Panther สามารถ boost damage เพิ่มขึ้นได้อีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวของ Co-op Skill เนี่ยมันจะใช้ได้ สอง รอบนะครับ เอาจริงๆเนี่ยตอนผมเห็น skill tier สามของ Black Panther ที่ยังเป็นแอนิเมชันเดิมนะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็น Meta ABX เลยนะครับ เพราะจริงๆมันดูใช้ยากมากๆใน ABX นะครับ แต่ไม่รู้ว่า Dev เขาทำอะไรกับ skill tier สามของ Black Panther ทำให้มันสามารถแบบทำ damage ได้ออกมาแรงมากๆ ทั้งในแบบ World War Legends แล้วก็ ABX เลยนะครับผม ก็เล่นสนุกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ อ๋อ เดี๋ยวผมจะเก็บ skill co-op ไว้ใช้นะครับใน combo หน้า เพราะว่าเดี๋ยว combo หน้าจะต้องเป็น combo สกัดใช่ไหมล่ะ แล้วเราต้องใช้ skill สี่ในการสกัดบอสนะครับ เห็นป่ะผมกด ห้า แล้วกด co-op นะครับ skill ห้า มันจะออก สอง รอบถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับผม แล้วก็การสกัดบอสด้วย skill สี่นะครับ ซึ่งเป็นเงื่อนไขวันวันใบนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากเลยนะผม แถม cri เนี่ยติดตลอดเวลานะครับทำให้ buff เกียร์ม่วงเนี่ยไม่มีการ delay หรือติดช้าหรือว่าไม่ติดเหมือน Moon Knight เลยนะครับ ถ้าเกิดใครยังนึกไม่ออกเกียร์ไม่ติดมันจะมีประมาณ สอง ตัวที่เห็นชัดๆในแบบ meta ที่ที่ผ่านมานะครับ คือ Moon Knight กับ Shadow Shell นะครับ Luna เนี่ยมีบ้างแต่ว่ามันก็มี trick ในการที่ทำให้เกียร์มันติดง่ายง่ายกว่า Moon Knight กับ Shadow Shell อะเออแต่ Black Panther นี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วผมคิดว่าม่วงหลอมเนี่ยมัน synergize ดีมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นสาย ABX เนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องเป็นม่วงหลอมนะครับผม เนี่ยมันเล่นสนุกมากนะครับ แต่บางทีก็อาจจะแสบตานิดนึง เพราะว่า skill tier สามมันแบบนะครับ นั่นแหละ เนี่ยนะครับ คือสกัดสุดท้ายเนี่ยก็ สิบสองล้านสามแล้วนะครับ ผมว่ายังไงก็แบบ สิบสาม ล้านขึ้นไปแน่นอน ซึ่ง Black Panther นะครับ tier สามนะครับ เมื่อกี้เทียบกับ Moon Knight ซึ่งเป็น Moon Knight tier สี่นะ อืม ผมว่าคะแนนน่าจะใกล้ๆกันเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าเกิด Black Panther เป็น tier สี่เมื่อไหร่นะครับ ผมคิดว่าคะแนนเนี่ยมากกว่า Moon Knight สองถึงสาม ล้านแน่นอนนะครับผม โอ้โห เนี่ย สิบสาม ล้านห้านะครับผม เมื่อกี้ Moon Knight สิบสาม ล้านแปดนะ น่าตกใจมากๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ น่าจะถึงเวลาของ Moon Knight ที่จะได้ เอ่อ ลงจาก meta ลงไปพักสักทีหลังจากติด meta มามากกว่า หนึ่ง ปีนะครับผม เอาจริงผมยังทำใจถอดของ Moon Knight ไม่ได้เลย เพราะเป็นลูกรักของผมนะครับ Artifact Gear Uniform Uru ก็ยัดให้ซะเต็มเหนียวเลย ก็ เอ่อจะให้สรุปอะไรดีอ่ะมันก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ คือ Black Panther เนี่ยเป็นตัวที่ลงบอสได้สนุก แล้วก็เล่นได้ damage แรงมากๆ เหมือนกันกับ ABX นะผม เพราะฉะนั้นการใช้งานมันหลากหลาย มันไม่กระจุกกันอยู่ในแค่ World Boss Legend กับ Dormammu World Boss Legend Dormammu แน่นอนนะครับ อย่างน้อยถ้าเกิดใครไม่ได้เน้น ABX เนี่ยปั้นมา มันก็จะทำคะแนนให้คุณได้ในระดับหนึ่งมันมากกว่า เจ็ด ล้านแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณยิ่งเป็นสายที่เน้น ABX เนี่ย โอ้บอกเลยว่ามันคุ้มมากๆนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นสาย ABX น่าจะมี Moon Knight กันอยู่แล้วนะครับ นั่นแหละ มันก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ Black Panther คือมันเก่งมากนะครับ แล้วผมก็คือแบบไม่คิดว่าตัวมันจะเก่งขนาดนี้ คือเซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์ไม่รู้จะพูดอะไร คืออาจจะผมอาจจะวนๆอยู่กับคำนี้แหละ แต่ว่าประทับใจนะครับ ประทับใจมากๆ แล้วก็เอาจริงคือไม่คิดเลยว่ามันจะออกมาโหด เพราะว่า Black Panther ไม่เคยเก่งเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณเล่นเกมนี้มานานจะรู้ว่า Black Panther ไม่เคยมียูนิฟอร์มไหนที่ทำให้มันเก่งเลยนะครับ แต่ว่ายูนิฟอร์มนี้เนี่ยทำให้มันเก่งได้สักทีนะครับ แบบได้รับความยุติธรรมได้รับแบบ deserve แบบ justice แล้วนะครับผมสำหรับ Black Panther ใครที่เป็นแฟนคลับ หรือใครที่ชอบตัวละครตัวนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะ happy นะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดแชร์กดทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ขอให้สนุกกับการเล่น Black Panther นะครับผม สวัสดีครับ